ค่ะ วันนี้หนูซื้อพี่ตีมกับพี่ตัง family
วันนี้มาพบกับช่องติมตัง family วันนี้เรามาปั้นอะไรกันคะ
ตัง family วันนี้มา ดินน้ำมันค่ะ วันนี้ก็มีอุปกรณ์แค่นี้มีดินน้ำมันแล้วก็หลอด
ค่ะ
แล้วก็ฝาจุกนมพี่ตังใส่ไป
<laughs>
ข้างในมัน
น้องตังทำอะไรน่ะทำลูกกระล้อไงน่ะ
<laughs> ไม่รู้สิ
น้องตังจะทำอะไรทำถ้วยอย่างนี้น่ะ
ช่วยจาน
พี่ติมจะปั้นตัวอะไรคะน่ะ
ไม่รู้ค่ะ ให้ทายเอง
เดี๋ยวเรามาถ่ายกันนะคะ แต่แต่แต่ แต่แต่แต่
โอเค
เดี๋ยวเราจะปั้นงูน้องตันทำอะไรนั้นน่ะทำถ้วยงั้นน่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูของ
บายบายบาย
น้องตังใกล้ๆกันนะคะ ว่าทำอะไรอยู่ น้องตังทำอะไรคะ
ทำล้อ
ทำล้
ทำล้อขวด
อสวย เดี๋ยวเรามาดูของพี่ติมนะคะ ว่าเราพี่ติมทำอะไร
ทำตุ๊กแก
ทำงูหรือเปล่า
ตุ๊กแก
โจทย์มีอยู่ว่าจงทำงูให้สำเร็จทำเป็นไหมคะ เอา
วิจาเขาไปบ้านกู
ทำงูหรือเปล่า
ทำเป็นเลย
ทำงูแน่ๆ
อันนี้เมื่อกี้ก็บอกว่ากู
งู ตัวที่หนึ่งงู
อ๋อให้ทำใช่ไหม
ใช่น้องตังทำลูกกระแล้วปล่อยน้องตังไป
แล้วหนูจะ ให้เมื่อกี้บอกเป็นงูของ
เราจะนับ1 ถึง 10นะคะจะต้องเสร็จให้ทันเวลา รู้ไม่รู้ทราบไม่ทราบ
ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะมันต้องมีไข่ด้วยนะคะงูมันออกไข่นี่แน่ เอาดิไม่เป็นหาง หัวอยู่ดิ
เนี่ย
ใส่หัวไปเดี๋ยวไปต้องเอาหางเข้าไป
น้องตังทำอะไร
ทำไม
เอาก็ทำดิ
ไม่อยากเข้าแบบนี้
พี่ติมทำให้น้องก้อนหนึ่ง
ฮะ
ทำให้น้องก้อนหนึ่งปั้นให้น้องยาวๆก้อนหนึ่ง โอ้โหโอ้โหไขมันกระเพื่อมโอ้โห โทโบโทโบ โทโบแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหไส้ทะลักทะลายออกมา โอ้โหยาวมากเลยครับโอ้โห
อ่ะ
อ้าวเอาไปม้วนเองเป็นงูแต่แน่แน่แน่
แล้วก็ไปทำไข่
แต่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 
ดูดิเหมือนอะไร
โอ้โห งูมาแล้วครับงูน้องตังมาแล้ว
แต่มันเป็นเปรี้ยว ไข่
โอ้โห สุดยอดสวยสวย สวย
ดึงงูไม่ตามดิ
โอ้โหเหมือนกิ้งกือมากกว่า โอ้โห มันยืดออกได้ด้วย
มือ
อ้าว ดูงู ดูงูพี่ติมเสร็จหรือยัง
ยังค่ะ ทำไมตัวกินมันปิดเบี้ยวจัง
เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานงูกันทั้งคู่ หนึ่ง สองสามเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
ผลงานงูของพี่ติม
งูจะสบกล้อง อ่ะ
นี่งูมีไข่สามลูกนะคะ ท่านพี่น้อง ท่านผู้ชมทั้งหลาย เนี่ยเราจะดูใกล้ๆ โอ้โห ต่อไปไปดูงู
โอ้โห
งูของพี่ตัง
ดูงูพี่ตังค่ะ ยังไม่เสร็จ
วันนี้ก็พบกันแค่นี้นะคะ วันนี้เรามาพากันปั้นงู
พี่ตังเสร็จแล้ว
ใช่ อย่าลืมอะไร
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ให้ช่องติมตัง family ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย